สวัสดีจ้านะคะ พบกับ โค้ชพี่นิดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆทางช่องยูทูบเบอร์นะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่วันที่ 20 ของที่พี่นิดเข้าไปเรียนนะคะ กับครูสิตามานะ อยากจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้นะคะสำหรับตัวพี่เองที่ไปดูคลิปมหากาพย์นะคะ 21 วันแล้วสำเร็จกับตัวเองนะคะ ด้วยการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะสำเร็จจริงๆค่ะนะคะ ทำอย่างไรถึงจะสำเร็จนะคะ 1ค่ะนะคะ พี่มีความสุขค่ะ อย่างที่ครูบอกค่ะ มีความสุขคิดบวกค่ะ มองโลกในแง่ดีไปหมดซะทุกอย่างค่ะนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ในแดนบวก เสมอค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คุมตัวเองให้อยู่ในแดนบวก พี่อธิษฐานจิตกับน้ำหอมพลังงานหินนะคะ ขอเงิน 10,000 บาท ไม่รู้ว่าจะมาจากไหนขอให้ได้เถอะเวลาผ่านไปค่ะ เกือบจะ18 19ค่ะนะคะ จะครบ21วันนี้แหละ ได้ผลจริงๆเลยค่ะนะคะ เงินมาจริงๆค่ะนะคะ เงินถาโถมมามากกว่า 10,000 บาทค่ะ ขายของดีด้วยนะคะ วันนี้ เพื่อนๆเคยคิดจะตั้งเป้าอะไรสักหนึ่งอย่าง เคยส่วนคนส่วนมากอ่ะ จะมองแต่อดีตว่า มองแต่อดีต มองแต่ปัจจุบัน ว่านี่นะชีวิตฉันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วฉันจะชีวิตดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ บอกเลยว่าทุกคนมีชีวิตดีขึ้นได้ ตั้งแต่ได้โชคดีที่ได้มาเผลอดูคลิปพี่ ได้กดเข้ามาดูคลิปนิดนะคะ วันนี้โค้ชตั้งใจค่ะ โค้ชพี่นิดตั้งใจมากๆที่อยากจะมาแบ่งปันทุกคลิปทุกคลิป ถ้าวันนี้คุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะ คุณอยากจะเจอเรื่องราวดีๆ ทำอย่างไรคะนะคะ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไปเลยค่ะนะคะ มันถึงจะเร้าใจเราอย่างเช่นวันนี้เราขายของอยู่ใช่ไหม เรากำลังขายของออนไลน์อยู่ เราตั้งเป้าไปเลยว่าวันนี้นะเราสักวันนะเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์ สักวันนะฉันจะเป็นนักธุรกิจที่แบบ มี เงินมากกว่า100 ล้าน สักวันนะฉันจะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่มีสมองฉันเนี่ยมีเงินมากกว่าพันล้าน สักวันฉันจะมีคนมาติดตามฉันเป็นล้านล้านคน ฉันสามารถทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นดีขึ้นอ่ะนะคะเอามาไม่เปิดให้มาหนูก็หนูไป ครับอ่ะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูกแป๊บเดียวนะลูกนะ แป๊บแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่หาก่อน ก็ขออภัยด้วยนะที่พี่นี่ต้องจับกล้องแล้วก็ไลฟ์แบบนี้อัดคลิปแบบนี้ค่ะ เพราะว่า แบตอ่อนแบตอ่อน แล้วก็วันนี้ปากกระซีดด้วยนะ ลิปทาแป๊บเดียวหลุด นี่ไงมาแล้ว คือนะคะจากตัวนิดเองค่ะแต่ก่อนไม่รู้ว่าเราใช้ เดี๋ยวกำลังมานี่ไงมาละ นี่ไงลูกนะคะ แต่ก่อนนี้ไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงต่อที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเหมือนกันค่ะนะคะพอวันนี้มารู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะเรารู้วิธีการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลว่าทำอย่างไรค่ะ นิดก็ทำได้จริงอย่างที่ครูสอนมาค่ะนะคะ วันนี้ค่ะจักรวาลอะ โลกใบนี้ค่ะนะคะมีเหลือเฟือหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือเราเสมอถ้าวันนี้เราจุดธูปขอพรค่ะ เราจะทำอย่างไรให้เราขอพรแล้วเป็นจริงค่ะ ตั้งเป้าไว้เลยค่ะ1 ล้านบาทฉันจะมีเงิน1 ล้านบาทให้ได้นะคะไม่รู้แหละว่ามันจะมาจากไหนแต่ขอพรปุ๊บ แล้วทำ หาช่องทางหาเงินค่ะที่มันทำให้เรารวยไวอ่ะ ที่มันทำให้เรารวยไวแล้วก็สามารถทำให้เรามีรายได้จริงๆอ่ะทำอะไรดีนะที่มันจะทำให้เรารวยไวลงทุนใช้เงินลงทุนแล้วทำให้เรารวยไวต้องไม่ต้องมานั่งเหนื่อยลำบากไม่ต้องมาทำให้เรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราต้องมองหาช่องทางตั้งเป้าให้มันโดนใจเราไปเลย แล้วก็จินตนาการมาเลยว่าต่อไปนี่นะฉันจะมี เงินหลักล้านอย่างนี้นะแล้วก็จินตนาการให้เห็นภาพให้ได้เลยว่าเรามีเงินเก็บ หลักล้านโดยการที่เราไปหา dream board ค่ะหาภาพ นะคะทุกครั้งที่เราท้อใจ เราจะมีความสุขขึ้นมาเมื่อเราเห็นภาพนี้นะไม่ได้นะเราต้องมีความสุขนะเงินล้านรอเราอยู่ เราต้องมีเงินเก็บหลักล้านมันเป็นไปได้สำหรับเรามันง่ายที่สุดสำหรับเราเราสามารถประสบความสำเร็จได้ไวที่สุดไม่ว่าฉันจะขายอะไรฉันก็ขายของดีไม่ว่าจะขายอะไรฉันก็ขายโคตรเก่ง ฉันสามารถเสกยอดกลางอากาศได้เลยก็พูดว่าไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่นะตอนนี้ทุกคนสามารถ จินตนาการให้เห็นอนาคตเลยว่า ชีวิต <laughs> ขออภัยค่ะขออภัยค่ะชีวิตเราจะดีได้ยังไงเราจะมีความสุขแบบไหนนะ เราจะมีแฟนที่น่ารักแบบไหนเราจะมีลูกที่เป็นเด็กดีแบบไหน ช่วยเหลือพ่อแม่ยังไงเราจะ มีการเงินที่เหลือเฟือมั่งคั่งแบบไหน เราจะมีเงินที่แบบว่างอกเงยเจริญเติบโตแบบไหน เราจะมีเงินแบบเงินเติบโตงอกเงยมากมาย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทวีคูณ ธุรกิจของฉันจะรุ่งเรืองเฟื่องฟู ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีธุรกิจ ถ้าคุณอยากจะมีธุรกิจใช่ไหม คุณก็ไปหาภาพมาเลย คุณอยากจะเป็น dealer ใช่ไหม คุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม คุณไปมองหาเลยว่า วันนี้คุณตั้งเป้าเรียบร้อยใช่ไหม คนที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะ เขาทำยังไง เขาถึงเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ เขามีจิตใจแบบไหน เขา ที่เขาขายดีเขาทำอย่างไรเนี่ย ตัวพี่นิดเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าถ้าอยากขายดีพี่ก็จะไปมองหาคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เขาขายดีเขาทำแบบไหนเขาถึงเป็นเจ้าของแบรนด์เขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จนี่จะเรียนรู้ค่ะ เราเชื่อว่าสักวันเราต้อง เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ ได้มากกว่าราคาเงินคือ ทุกคนมีความสุข ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น จากคำพูดที่เราได้พูด ทุกคนจะสู้ ทุกคนจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ด้วยตัวเราเอง ทุกคนจะมีความสุข ทุกคนจะมีสุขภาพที่ดี ทุกคนจะยิ้ม ทุกคนจะร่าเริง ใครที่ได้มาดูเราทำคลิป ทุกคนก็จะมีความสุข ทุกคนก็จะพบเจอแต่ชีวิตดีๆ การเงินดี ความสุขสุขภาพได้หมด แล้วที่สำคัญ ก็คิดว่าเราจะได้กัลยาณมิตรดีๆ ที่จะมาเป็นแสงสว่างให้กับครูสิตาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณอาจจะยังพูดไม่เก่ง เราฝึกไป เราเชื่อว่าสักวันเราก็จะเป็นครูที่ดี เป็นโค้ชที่ดี ที่สามารถพูดให้ผู้คนเข้าใจได้ว่าหัวใจของเราที่แท้จริงอ่ะ อยากจะแบ่งปันสิ่งดีที่เราเรียนมาดีจริงๆ อยากบอกเลยว่าพี่เต็มใจที่อยากจะมาแบ่งปันค่ะนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะได้เงินสักหนึ่งก้อนค่ะ ไปจุดธูป16ดอกนะคะ แล้วอันดับแรกค่ะ ให้ขอโทษร่างกาย แล้วก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็จุดธูปค่ะ อธิษฐานขอเลยว่าคุณอยากจะให้ชีวิตคุณดีขึ้นแบบไหนนะคะ ลองทำดูค่ะนะคะ จักรวาลมีให้เท่ากันหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหมื่น 20,000หรือว่าเงินแสนหรือว่าเงินหลักล้านนะคะ ลองทำดูนะคะ โดยที่ใช้หลักการกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ ให้เข้าไปดูคลิปมหากาพย์ 21 วันของครูสิตาค่ะ รับรองว่าชีวิตทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ แค่หัวใจเราเท่านั้นค่ะนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ